ครับท่านผู้อำนวยการสถานีโทรทัศน์ฟ้าให้ทีวีครับ และต่อไปนะครับคุณสิริญญาพงษ์ประยูรครับท่านประธานกรรมการบริหารบริษัท
เรียน ขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะ ที่ ได้ให้กำลังใจผอ.ฟ้าจนถึงวันนี้แล้วก็วันนี้ก็ เรียน แขกผู้มีเกียรติทุกๆท่านศิลปินและดารานักร้องทุกๆท่านนะคะ ที่ร่วมกัน สร้างสรรค์ความดี ให้กับสังคม แล้วก็เป็นแบบอย่างที่ดี ให้กับสังคม
ขั้นต่อไปในการฝึกของเจ้าจอมยุทธทุกคนจะต้องค้นหาวิธีแห่งตนเอง
มันเป็นความจริงครับ คนเราต้องสร้างคุณงามความดี ผมสอน
ขอแสดงความยินดีด้วยอย่างยิ่งนะครับและขอเรียน
นะฮะ ขอบคุณมากๆขอบคุณ คณะกรรมการทุกท่านและทุกคนเลยนะฮะ ที่มอบรางวัลอันทรงเกียรติและสูงเกียรติสำหรับนุกมากๆเลยเป็น ให้นุกได้ครอบครองในวันนี้
น่ารักมากจริงๆเลยนะครับ
อาจจะมีแค่ดาราเขารับมั้ง อะไรประมาณนี้นะฮะนุกไม่คิดว่านักร้องลูกทุ่งก็วันหนึ่งอย่างนุกก็จะได้ขึ้นมาทั้งรับรางวัล
กินแบ่งรัฐบาลแน่ๆค่ะคุณผู้ชม
คุณผู้ชมเพราะว่าเป็นผู้ชายแก่ตามไปเข้าฝันบอกว่าอย่าเพิ่งไปรับงานที่ไหนเพราะว่ายังเก็บสีที่
ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ และขอเรียนเชิญได้กล่าวถึงความในใจสักเล็กน้อยครับ
เอาไมค์ไม่ดังเลยเมื่อเมื่อสักครู่ด้านบนได้ยินไหมคะ <laughs> นี่แหละค่ะ
สุดยอดจริงๆครับศิลปินดาราไม่ว่าจะอยู่ในศาสตร์สาขาไหนเข้าไปนั่งอยู่ในหัวใจประชาชนแล้วก็
ก็ประทับใจค่ะ ก็บอกแล้วว่าประทับใจเพราะว่าชื่นชมอยู่แล้วนะ อย่างคุณแอน อ่า อย่างคุณหมวย แล้วก็รายการหลาย ๆ รายการที่เป็นสื่อหรือว่าเป็น เอ่อ ข่าวที่เราชื่นชมอยู่แล้ว หลาย ๆ สื่อก็ทำให้เขาได้มีกำลังใจ ให้เขาได้มีกำลังใจในการทำงาน เพราะว่าน้อยคนนะ องค์กร น้อยองค์กรที่จะสนับสนุนคนทำงาน อ่า เพื่อสังคม จริง ๆ เนี่ยการ การทำไม่ว่าละครข่าว หรือในการทำแบบอย่างที่ดีมันมีหลากหลายในการที่เขาลงมือทำ แต่ว่าอย่าง เอ่อ คนที่เป็นคนรุ่นเก่าอย่างคุณแอนเนี่ยนะ คนรุ่นเก่าแต่ไม่ใช่ว่า เอ่อ หน้าคนจะแก่นะ พอยังงงเลยคุณแอนอายุมากกว่าผอ.ทำไมเธอทั้งสวยสง่า นี่แหละค่ะเขาเรียกว่าเนื่องด้วยเขาก็เป็นคนดีคนหนึ่งในสังคม แต่ไม่ได้รับการ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะ รางวัลเนี่ยถือว่าเป็นรางวัลที่ยอดเยี่ยม แล้วก็ดีใจ แล้วก็ยินดีสนับสนุนต่อไปค่ะ ก็ทุกๆปีถือว่า ต่อไปในวันข้างหน้าเนี่ยผอ.คิดว่าจะต้องพัฒนาให้ดียิ่งขึ้นใช่ไหมคะ แต่วันนี้ก็ถือว่าดีนะคุณแอนนะ ถือว่าดี วันนี้ก็ถือว่าดี แล้วก็สื่อมาเยอะมาก ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดี เป็นนิมิตหมายที่ดีว่าที่ผอ.บอกแล้วไงว่าที่ไปบวงสรวงล่าสุดจะต้องดังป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 ังยิ่งยิ่งขึ้นไปใช่ไหมคะ อืมค่ะ ก็ดีใจค่ะ ขอบคุณค่ะ